สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด มาดูครับ แผนวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูแนวรับสำคัญครับของวันนี้ แนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ ไปที่ สามสามศูนย์เก้า ถึง สามสามศูนย์หก ครับ เป็นโซน master bar ครับ โซนที่หนึ่ง โซนที่สองนะครับ แนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ สามสามศูนย์สอง ครับ ถึง สามสองเก้าเจ็ด นะครับ ต่อไปเรามาดูแนวต้านกันหน่อย แนวต้านแรกนะครับ ผมมองไว้ที่ สามสามห้าห้า ถึง สามสามห้าแปด ปัจจุบันนี้นะครับ ที่น้องใกล้ๆจะถึงแล้วนะครับ หรือขึ้นไปแตะแล้วก็ขึ้นไป rebound ขึ้นไป แล้วก็ลงมา ก็ยังเป็นสำคัญอยู่ ต่อไปนะครับเป็นแนวต้านที่สอง Master Bar เหมือนกัน สามสามเจ็ดศูนย์ ถึง สามสามเจ็ดห้า นะครับ แนวรับสำคัญกับแนวต้านสำคัญเราได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนซิ่งกัน โซนซิ่งนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสามสี่เก้า ถ้าน้องลงมาในโซนนะครับ ตรงเนี้ยโซนซิ่งตรงเนี้ย ระหว่าง สามสามสี่แปด ถึง สามสามสี่ห้า เนี่ย มันเป็นโซน เอฟ วี จี ถ้าเกิดน้องลงมาได้ ผมว่ามีสิทธิ์ rebound ขึ้นไปถึงโซน ถึงโซนซิ่งนะครับ โซนซิ่งอีกโซนนะครับ ระหว่าง ห้าห้า ถึง ห้าแปด แต่ถ้าเกิดหลุดโซนนี้มานะครับ หลุดโซน สามสามสี่แปด สามสามสี่สี่ มานะครับ มารับที่โซนซิ่งอีกโซนนะครับ โซนซิ่งสีทอง สามสามสามเก้า ถึง สามสามสามหก นี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมมองว่าลงมา test ที่ สามสามสี่แปด นะครับ ถึง สามสามสี่สี่ แล้วจะดิดขึ้นไปนะครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S P A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Master Bar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง ดี ซี ทุกวัน เราจะไปสอนการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ แอท เอ็กซ์ เอ ยู เอส พี เอ เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy